ข้อที่ ยี่สิบสาม โจทย์บอกว่า แดนรดน้ำต้นกุหลาบทุกๆ สี่สิบแปด ชั่วโมง แล้วก็ต้นทิวลิปเนี่ยทุก สิบหก ชั่วโมง แล้วก็ต้นดาวเรืองทุก สามสิบหก ชั่วโมง หากรดน้ำพร้อมกัน ครั้งแรกวันที่ สิบสาม เดือนหก คุณคุ้นไหมโจทย์ประเภทนี้ อ่านโจทย์ปุ๊บแล้วหลายๆคนน่าจะคุ้นละ โจทย์ถามว่า จงหาว่าต้นไม้ทั้งหมดจะถูกรดน้ำพร้อมกันครั้งที่สอง ในวันที่เท่าใดและเดือนใด แต่ว่าเวลาตอนตอบเนี่ย ให้ตอบอยู่ในรูปของวันที่ตามด้วยเดือน อย่างเช่น ถ้าวันที่หนึ่งเดือนหนึ่ง คำตอบเนี่ยก็จะตอบเป็น สิบเอ็ด นั่นเอง อ่ะ คุณคุ้นไหม โจทย์ประเภทนี้คือโจทย์อะไร รดน้ำแต่ละชนิดเนี่ยมีเวลาในการรดเนี่ยไม่เท่ากันใช่ปะ รดครั้งแรกไปแล้ววันแรกที่ตรงนี้ วันที่ สิบสาม เดือนหก แล้วถามว่าจะรดพร้อมกันอีกรอบหนึ่งคืออะไร คุณคุ้นไหม นั่นคือโจทย์ คอรนอนั่นเอง ถูกปะ อย่างเช่นวิ่งรอบสนามแล้วก็มาพร้อมกันอีกรอบเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย โจทย์นี้จริงๆเราออกข้อสอบบ่อยนะ ประมาณนี้แหละ มา เรามาเริ่มต้นก่อน โจทย์ถามว่า จะรดน้ำพร้อมกัน ครั้งที่สอง ในวันที่เท่าใดและเดือนใด อันนี้คือคำถาม แต่เวลาการตอบนะ อย่าลืมตอบตามเงื่อนไขนะ อย่างอันนี้เนี่ยมันสตาร์ทที่วันที่ สิบสาม แล้วก็เดือนที่หก ใช่ปะ สมมุติว่าถ้าเราเป็นวันที่ ยี่สิบ เดือนหก ก็จะตอบ สองศูนย์หก ก็คือ สองร้อยหก นั่นเอง นั่นคือวิธีการตอบ อ่ะ โจทย์ประเภทนี้ต้องหาอะไร ก็ต้องหาคอรนอนั่นเอง โจทย์ข้อนี้นะ เราจะทำการหาคอรนอว่ามีค่าเท่าไหร่ โจทย์ให้ข้อมูลมาว่า รดน้ำต้นกุหลาบ ทุก สี่สิบแปด ชั่วโมง แล้วก็รดน้ำต้นทิวลิป ทุก สิบหก ชั่วโมง แล้วก็รดน้ำต้นดาวเรืองทุก สามสิบหก ชั่วโมง ให้เราสังเกตนะว่าคำตอบที่ได้เนี่ยมันจะเป็นวันใช่ไหม นั่นแปลว่าข้อมูลที่โจทย์ให้มาตรงนี้ เดี๋ยวพอเราเปลี่ยนแล้วเนี่ย เราก็ต้องคิดเป็นชั่วโมงก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยแปลงไปให้เป็นวันถูกปะ ใช้แบบไหนง่ายสุดเวลาหาคอรนอ ถ้ามีหลายตัวก็ใช้แบบตั้งหารน่าจะดีที่สุด เพราะงั้นก็จะเป็น ตั้งหารแบบนี้ สี่สิบแปด สิบหก แล้วก็ สามสิบหก เวลาหาไม่ว่าจะหรมหรือครนเนี่ยพยายามหาตัวเลขที่เยอะที่สุดเท่าที่เราหาได้นะ บางคนมัวแต่นั่งหาเลขตัวไหนนะเยอะสุดอะไรเงี้ยหาไปหามากว่าจะหาได้เสียเวลาไปนานมากถ้าหาเลขที่เยอะสุดเท่าที่เราหาได้ไม่เจอเนี่ยก็ใช้เลขน้อยๆก่อนก็ได้นะไม่ได้บังคับนะคือถ้าใครที่แบบคิดเลขไวเนี่ยก็จะสามารถหาเลขได้ไว อย่างอันนี้สี่สิบแปด สิบหก สามสิบหกอะไรดี ถ้าเราใช้แปดเนี่ยแปดหารสี่สิบแปดได้หารสิบหกได้แต่หารสามสิบหกไม่ได้ ข้อควรระวังของการหาครนเลยเนี่ยคือพยายามหาตัวเลขที่หารลงตัวพร้อมกันทุกตัวก่อนนะ บางคนเนี่ยดันหาเอาสองตัวก่อนเจ๊งแน่นอนเพราะว่าคำตอบที่ได้มันจะเกินครนนั่นเอง เวลาเราหาควรจะหาให้ได้ทุกตัวนะ นี่คือขั้นตอนแรกแต่ถ้าปรากฏว่าหาแล้วเนี่ยหาลงตัวพร้อมกันไม่ได้เราถึงค่อยหาเอาสักสองตัว ถัดมา สี่สิบแปด สิบหกเมื่อกี้แปดไม่ได้ใช่ไหมเอาสักหกได้ไหมหกหารสิบหกไม่ได้เอาเท่าไหร่ดีสี่แล้วกัน สี่หารสี่สิบแปดได้สิบสองครั้งสี่หารสิบหกได้สี่ครั้งสี่หาร สามสิบหกได้เก้าครั้งแบบนี้ อ่ะมาดูต่อ มีหารลงตัวพร้อมกันสามตัวอีกไหม ถ้าเราใช้สี่ สี่หารสิบสองกับหารสี่ได้แต่หารเก้าไม่ได้ ใช่ไหมถ้าเราใช้สาม สามหารสิบสองได้หารเก้าได้แต่หารสี่ไม่ได้นั่นแปลว่าตอนนี้เนี่ยหาได้สูงสุดก็คือหารได้แค่สองตัวเราก็ควรใช้ตัวที่หารได้สองตัว แล้วแต่เลยนะจะเอาสามหรือจะเอาสี่ ก็ได้อ่ะสมมุติเราเอาสี่กันแล้วกันเลขจะได้น้อยลงเร็วๆ ก็จะเป็นสี่ สาม สิบสอง สี่ หนึ่ง สี่ หารเก้าไม่ได้ก็ดึงเก้าลงมาเฉยๆถัดมา หาร ก็แน่นอนนะว่าหนึ่งเนี่ยไม่ดูแล้วเราก็จะดูแค่สามกับเก้าใครหารสามกับเก้าได้ก็สามนั่นเอง สามหารสามได้หนึ่งครั้งสามหารหนึ่งไม่ได้ดึงลงมา สามหารเก้าได้สามครั้ง หมดแล้วนะ คือถ้าหาได้แค่ตัวเดียวเนี่ยไม่ต้องหาต่อแล้วนะจบแล้วแค่นี้ อาจากตรงนี้ก็เลยได้ว่า ดังนั้นครน ของ สี่สิบแปด สิบหกแล้วก็สามสิบหกมีค่าเท่ากับใช้เลขไหนบ้าง ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าแล้วก็ข้างล่างเอาทั้งหมดนี้มา คูณกัน หนึ่งเนี่ยไม่ต้องเอามาก็ได้นะ บางคนบอกทำไมไม่เขียนหนึ่งด้วยเอาหนึ่งเข้ามาคูณเนี่ยมันก็ได้ค่าเท่าเดิมนั่นแหละ ก็จะเป็น สี่คูณสี่คูณสามแล้วก็คูณสาม จับคู่จับคู่ง่ายๆเพราะถ้าเราเอาสี่คูณสี่ได้สิบหก สามคูณสามได้เก้าแต่สิบหกคูณเก้า ไม่ค่อยคุ้นใช่ไหมแต่ถ้าเราเอาจับสี่คูณสี่ สี่คูณสามแล้วก็สี่คูณสามก็เป็นสิบสองคูณสิบสองได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่แต่อันนี้เป็น ชั่วโมงจริงปะ ให้เราสังเกต โจทย์เนี่ยคำตอบเนี่ยมันต้องตอบเป็นวันจริงปะคำตอบเนี่ยมันต้อง ตอบเป็นวัน นั่นแสดงว่าเราต้องทำไง เราก็ต้องทำการเปลี่ยนให้มันเป็นวันนั่นเอง เปลี่ยนจากชั่วโมงเนี่ยให้กลายไปเป็นวัน ก็ หนึ่งวันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็จะเอา ยี่สิบสี่ เนี่ยเอาไปหารซะ ไม่ต้องคิดเยอะนะ มันต้องหารลงตัวแน่นอน ทำไมถึงรู้ว่าหารลงตัวคิดง่ายๆ สมมุติว่าถ้าเราหามาแล้วเนี่ยมันเป็น ห้า วันครึ่ง ห้า วันครึ่งเนี่ยเราจะนับยังไงล่ะ ถูกป่ะ ถ้าเราบวกห้าเข้าไปมันจะเป็นวันที่ สิบแปด แล้วก็อีกครึ่งวัน แล้วก็เดือนหกอย่างเงี้ย มันตอบไม่ได้จริงป่ะ เพราะงั้นมั่นใจได้เลยว่ามันควรน่าจะต้อง ลงตัวนั่นเอง ก็ควรจะได้แน่ๆ สี่คูณอะไรลงท้ายด้วยสี่ สี่คูณอะไรลงท้ายด้วยสี่ สี่ หก ยี่สิบสี่ ถูกปะ ก็ลองกะกะดู สี่ หก ยี่สิบสี่ เอาหกไปคูณ ยี่สิบ ได้หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ บวก ยี่สิบสี่ ก็ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ พอดี เพราะงั้นตรงนี้ก็เลยมีค่าเท่ากับ หก วันนั่นเอง เห็นปะคนตอบ หก วัน เสร็จแล้ว เราก็จะมานั่งไล่แล้วนะ โชคดีที่โจทย์ข้อนี้ไม่ยาก โจทย์ที่ยากรู้ไหมเป็นไง โอ้โห มันข้ามกันเป็นเป็นเดือนเลยอะ เวลาข้ามเป็นเดือนปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มนับยากถูกไหม แต่ถ้านี่มันยังข้ามอยู่ในระดับในเดือนเดียวกันน่ะ มันก็นับง่าย คือถ้าไม่ชัวร์เนี่ยก็นับนิ้วไปเลย วันที่สิบสามเนี่ยคือวันแรก วันแรกที่รด พร้อมกันใช่ปะเพราะงั้นวันที่สิบสามเนี่ยเราจะถือว่านับว่าเป็นวันที่วันที่ศูนย์นั่นเอง วันที่หนึ่งจะต้องเป็นวันถัดไปถัดจากวันที่สิบสามก็เป็น สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด แล้วก็สิบเก้า นี่คือครบหกวันพอดี เพราะงั้นคำตอบก็ต้องเป็น วันที่สิบเก้าแล้วก็เดือนหกนั่นเอง อ่ะเสร็จแล้วเราก็จะมานั่งไล่กัน ก็คือรดน้ำ ครั้งที่หนึ่ง หรือก็คือครั้งแรกพร้อมกัน วันที่ เท่าไหร่นะ สิบสาม แล้วก็เดือนหก เพราะฉะนั้นก็เลยได้ว่ารดน้ำ ครั้งที่สอง พร้อมกัน ก็ต้องเป็นวันที่เท่าไหร่ ก็ต้องบวกไปอีกหกวัน ถูกไหม เมื่อกี้นับไปแล้วก็คือวันที่สิบเก้านั่นเอง เดือน หก แต่ว่าตรงนี้ยังไม่ใช่คำตอบ เพราะคำตอบบอกว่าตอนที่เราได้วันกับเดือนแล้วเนี่ย เราต้องแปลงทั้งหมดตรงนี้ให้มากลายเป็นตัวเลข วันที่สิบเก้าแล้วก็เดือนหกก็ตอบเป็นหนึ่งเก้าหกหรือก็คือ คำตอบ ดังนั้น คำตอบ คือ หนึ่ง เก้าแล้วก็หกหรือก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบหกนั่นเอง จบละคือหนึ่งร้อยเก้าสิบหก อย่าลืมนะตรงที่เอามาตอบก็คือวันที่สิบเก้า กับเดือนหกก็มารวมกันกลายเป็นหนึ่งเก้าหกหรือหนึ่งร้อย เก้าสิบหกนั่นเอง ข้อนี้เนี่ยคิดว่าหลายๆคนที่ทำคอรนอได้เนี่ยก็ก็น่าจะทำได้แน่ๆจริงปะ ไอตัวความยากเนี่ยแหละก็คือต้องมาถามว่าวันที่เท่าไหร่ ยังโชคดีเหมือนที่บอกนะว่ายังโชคดีที่ โจทย์เนี่ยยังไม่ยากมากถึงขนาดระดับแบบข้ามข้ามข้ามเดือน เจอโจทย์บางอันเนี่ยจำไม่ได้ว่าของอะไร ข้ามเป็นปีอ่ะ ข้ามเป็นปีอ่ะอาจจะเป็นโจทย์นะเนี่ยพวกทีเด็ดหรือเปล่าไม่แน่ใจคือโจทย์มันจะเป็นพวกพวกช่วงหลังๆอ่ะที่มันแบบโอ้โห ข้อหลังๆยากมากแล้วบางทีแบบข้ามกันเป็นปีอ่ะคือถ้านับไม่แม่นเนี่ยบอกเลยว่าพลาดแน่นอนเพราะว่าถ้านับผิดไปแค่วันเดียวเนี่ย คือจบเลยนะ แค่วันเดียวก็คือผิดทันที เพราะฉะนั้นเรามัดระวังดีๆอันไหนถ้าไม่ชัวร์เนี่ยค่อยๆไล่หรือถ้ามันข้ามไปหลายๆเดือนเนี่ยถ้าไม่ชัวร์เราก็ค่อยๆไล่ทีละเดือนทีละเดือนทีละเดือนมันจะง่ายกว่าอย่างเช่น เดือนนี้สามสิบวันก็ตัดไปสามสิบวันเดือนนี้สามสิบเอ็ดวันก็ตัดไปสามสิบเอ็ดวันแล้วก็ค่อยไล่ไปเรื่อยๆอย่างนี้จะชัวร์กว่า แต่ถ้าเราเป็นคนที่แบบนับเลขแม่นเราก็สามารถนับแบบข้ามทีเดียวรัวๆก็ได้ น่าจะมีอยู่นะแต่จำไม่ได้เหมือนกันว่าข้อสอบ ชุดไหนแต่ว่าน่าจะเคยทำเฉลยไปอยู่ อันนั้นข้ามไปเป็นเกือบปีอะ ยากยากยากคือต้องแม่นจริงๆอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ข้อ ยี่สิบสี่กัน